ตอนแรกไม่ได้พูดเพราะว่าไม่อยากพูดหรอก คิดว่าจะไม่พูดแต่ก็ยอมพูดก็ได้ คือว่านี่คือแบบ ASMR คีเมาส์รสช็อกโกแลต เราจะไม่พูดต่อแล้วกันอยากให้ทุกคนฟังแบบ ชิลๆชินๆโดยที่แบบว่าอะไรนะ อันนี้คือเล่นคนเดียวนะเพราะว่าเล่นกับคนอื่นจะเจอสิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดมาหัวร้อนแทบตายความสนุกหายหมด คนดูอะสนุกแต่คนเล่นอะไม่สนุกต่อแล้ว งั้นเงียบเลยแล้วกันเนาะ แบบ This bad. White big. ไม่ได้ ทำไมเหมือนเรายิ่งเดินเข้าไปใกล้กำแพงตรงนั้นมันยิ่งแบบ มันไหลตามเราหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้สึกไม่ดีเลยพอสังเกตเนี่ย ถ้า10 นาทีก็พอละ แล้วมันเหยียบได้นี่มันจะ แปลกๆไม่มีอะไรแปลกนะคนอื่นนะแต่เรารู้สึกว่าแปลกดี ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัย ขี้เกียจปิดชอบความหนาวก็เลยต้องเปิดไว้ เราต้องรับใจคนดูแต่เราไม่รับ มันอีกแล้วฉันไม่ชอบเลยยังไม่เป็นอะไร ไปตกบ่อยกันนะ จุ๊บ ไม่โดนตบไงอย่างเงี้ย ขึ้นตั้งนานนะ เราต้องลองอันนั้นบ้างดีกว่า อันนี้ช๊อกโกแลต อันนี้น่าจะวานิลากับสับปะรด ผมเอาแบบอันนี้แล้วกัน ครีมนี่ถูกเปิดแล้ว ครีมถูกปิดแล้ว เปิด เดี๋ยวแปลกๆ โอ้ เสียงฟินกว่าเดิมอีก เสียงแบบวานิลา วานิลา ขอเล่นหน่อยแล้วกัน น่าจะเริ่มได้แล้วแหละ เมื่อกี้เสียงพัดลมมันโคตรได้เลย เสียงแบบติ๊ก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  แล้วพัดลมก็ทำเสียงแบบติ๊ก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  เนี่ยอีกแล้วเนี่ย เมื่อกี้พูดก็แต๊กแต๊กแต๊ก มันก็เอาอีก เฮ้ย เราเหลือเท่าไหร่ หลังจากธุรกิจมีคนเยอะ ยอดคงเหลือเดี๋ยว12นี่ตอนแรกมี37นี่หรือว่ามันจะเป็นภาพลวงตามั้ง หรือมันแค่ดูแบบว่ามันคือภาพลวงตา น่าจะภาพลวงตาแหละเพราะว่าจำได้ว่าเรามี37โอ้เสียวตรงนี้เคยแตกนะเอาหน้าจออีกแบบนึงแบบนี้ วิ่งไปแต่ลองทำหน้าจอไปดีไม่ง่ายขึ้น ทำไมก็ต้องทำแบบนี้วะ พอได้ละ <laughs> แม่งยิ่งเล็กยิ่งเสียวอ่ะ แบบกี้รู้สึกเกาแล้วมีเสียงรถมาพอดีโชคดีนะ จะได้ไม่ต้องตัดต่อหรือไม่ก็ต้องมาหัวร้อนกับไอ้รถนั่น สร้างความปั่นป่วนให้กับ คนที่ถ่ายคลิปเหลือเกินคนที่ยังตัดต่อไม่เป็นแต่เจอเสียงรบกวนเข้ามาแล้วใครมันจะไปรอดนะครับตัดไม่ได้ ก็ต้องใช้เวลาเกือบครึ่งอ่ะ ไม่รู้เรื่องนะ มือตบได้หรอน่าจะไม่ได้เห็นสีลุงไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวตรงนี้สามารถข้ามได้นะถ้าใครเก่งเขาก็น่าจะข้ามได้หรือเปล่าหรือว่าไม่ ถ้ามันเห็นเป็นอ๋อไม่ มัว เราสามารถสิ่งนี้ได้ เห็นข้างบนไหมลูกมะพร้าวข้างบนอ่ะ นึกถึงช็อกโกแลตบอลเลย นึกว่าไม่มีทางลง เฮ้ยจังยังเสียวอ่ะ ไม่เอาแล้ว เต็มเต็มครับผม เราไม่ไหวละ ขึ้นได้ขึ้นได้ งั้นลองเปลี่ยนบ้างดีกว่า เอาเป็นช็อกโกแลตแบบ เปิดใช้งานเรียบร้อย เสียงมันหยดน้ำยังไง มันรู้สึกแปลกๆอ่ะ คนอื่นน่าจะฟินแหละแต่ฉันนะแต่เราอ่ะ รู้สึกแบบ เสียงไม่ค่อยเข้าใจอ่ะมันรู้สึกไม่ดีอ่ะ เมื่อกี้เกือบตกอะแป๊บ โอ้ยจะ10 นาทีแล้วต้องรีบแล้วพอ10 นาทีคือคลิปนี้จบเลยนะ